อ้าวคนต่อไปครับ
เวลาที่เจอผู้ชายในสเปคหรือเจอผู้ชายที่แอบชอบอยู่อะค่ะก็มักมีอาการเขินแบบเขินอยู่คนเดียวเขินจนตรงแก้มเนี่ยเกร็งไปหมดแล้วก็ชอบเก็บเอาไปฝันอยากถามว่าเป็นโรคจิตเปล่าคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหลงครับเนี่ยครับ <laughs> แสดงว่าเป็นผู้หญิงแท้ๆนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเห็นผู้ชายในฝันแล้วรู้สึกเฉยๆแย่แล้ว หรือถ้าเกิดว่าเห็นผู้ชายแล้วไม่ไหวเห็นผู้หญิงดีกว่าเยอะอีกเรื่องหนึ่งนะครับฉะนั้นทั้งชายและทั้งหญิงเนี่ยเวลาเจอใครที่ตรงสเปคมันเป็นไงมันรู้สึกสู้ซ่าตายแล้วจะทำอย่างไรดีอะไรเงี้ยใช่ไหม นะครับก็เรื่องธรรมดาครับไม่ใช่โรคจิตเพียงแต่ว่าเวลาแอบชอบเขาแล้วเนี่ยอยากรู้วิธีไหมทำไงเขาถึงจะรู้ว่าเราชอบเขา อยากรู้ไหม อยากไม่ยากเลยเดี๋ยววันปีใหม่นี่ส่งการ์ดอวยพรปีใหม่ไปให้เขาหน่อยหรือถ้าเกิดว่ามี เอส เอ็ม เอส ก็ส่งไปให้เขาสักนิดนึงว่า Happy New Year นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะได้สงสัยแล้วยายคนนี้มาส่งมาทำไม นะครับเดี๋ยวเขาก็มาถามเองว่าส่งมาทำไมก็สนใจเธอเนี่ยสนใจทำไมก็สนใจ มีปัญหาไหมนะครับคือเดี๋ยวนี้เราเป็นเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเราก็มีสิทธิ์ทำท่าสนใจผู้ชายถูกไหมครับ รู้ไหมครับว่าทำไม เพราะเนี่ยดูที่นั่งนั่งมาเนี่ยผู้หญิงเต็มเลยผู้ชายไม่ค่อยจะมีไม่รู้ไปไหนกันหมดนะครับ